หมดสิ่งนี้ชีวิตไปต่อไม่ได้อย่างแน่นอนค่ะหนึ่งสิ่งที่ครูว่านี้สำคัญกับชีวิตคุณมากๆและถ้าคุณหมดสิ่งนี้ไปชีวิตไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะเพราะหมดเวลาของคุณค่ะดังนั้นการหมดสิ่งที่ครูบอกก็คือหมดเวลาค่ะถ้าวันนี้คุณกำลังใช้เวลาอยู่กับความฟุ่มเฟือยที่ทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจทำให้คุณนั่งกล่าวโทษอดีตและกังวลกับปัจจุบันคุณกำลังผลาญเวลาของคุณเองและถ้าเกิดคุณกำลังนึกถึงคนที่คุณรักในแง่มุมที่ไม่ดีคุณก็กำลังเผาผลาญเวลาของความสุขในชีวิตคุณค่ะและถ้าเกิดคุณกำลังเครียดอยู่กับการทำงานคุณก็กำลังเผาผลาญการทำงานของคุณให้มันเป็นวินาทีที่ยอดแย่ในชีวิตคุณและถ้ามันหมดเวลาตรงนี้ไปแล้วนะคุณจะนั่งเสียใจที่สุดในชีวิตคุณแต่คุณไม่มีชีวิตให้ใช้แล้วไงคุณไม่มีชีวิตให้ใช้แล้วไง ดังนั้นเลิกสักทีนะคะที่จะนั่งเผาผลาญเวลาตัวเองเล่นคนเราเราเกิดมาเวลามันสั้นนิดเดียวค่ะเราไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้หรือว่าชาติหน้าอะไรจะมาถึงก่อนกันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆล่ะเราต้องไปจากโลกใบนี้อย่างแน่นอนใช้เวลาของคุณให้คุ้มค่าใช้เวลาของคุณให้มีคุณค่าใช้เวลาของคุณอยู่กับปัจจุบันให้ดีอยู่กับคนที่คุณรักให้ดีปล่อยวางได้ในอดีตที่เจ็บปวดให้อภัยกับทุกสิ่งที่มันผ่านมาไม่มีใครอยากทำผิดพลาดหรอกค่ะทุกคนผิดพลาดได้เราเองก็ยังผิดพลาดถ้าเรารู้จักให้อภัยคนอื่นคนอื่นก็อยากจะให้อภัยเราและที่สำคัญอย่าลืมให้อภัยตัวเองด้วยนะคะอย่าใช้เวลาในการโทษตัวเองนานนักปาดน้ำตาแล้วเดินหน้าต่อนะคะครูซันไรส์สร้างคลิปดีๆมีประโยชน์ไว้เพียบเลยคุณสามารถย้อนดูคลิปได้เลยนะคะที่ช่องทางนี้รวมถึงถ้าคุณอยากได้คอร์สฟรีเพื่อพัฒนาชีวิตคุณให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมคุณสามารถขอได้ที่ @ครูซันไรส์ตรงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วแชร์ไปให้กับคนที่คุณอยากให้เขามีขวัญและกำลังใจในการดำเนินชีวิตแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ